ไม่ใช่เลย
วันนี้เมนูข้าวมันไก่นะครับ ก็เริ่มจากการต้มน้ำ ไก่ เอาไก่ส่วนที่มีติดมันหรือหนัง นิดหนึ่งเพื่อที่จะได้เอาน้ำตรงนี้ไปหุงข้าวนะครับ คราวนี้เรามาดูการทำน้ำจิ้มนะครับ ก็จะมีพริกแดงใหญ่อย่างนี้ นะเขาเรียกพริกแดงอะไร พริกแดงจินดาเปล่าไม่รู้นะแล้วก็มีพริกขี้หนูสวนนะครับ แล้วก็มีขิงนี่เราปอกเรียบร้อยนะ แล้วเราก็มี น้ำตาลปี๊บเดี๋ยวที่เราจะต้องผสมนะครับเรามีน้ำตาลปี๊บ มี นี่กระเทียมดอง นะครับ มี เต้าเจี้ยว ยู เอฟ ซี นะเป็นเต้าเจี้ยวนะ แล้วก็มี ซีอิ๊วขาวนี่ ตา เด็กสมบูรณ์นะครับตาเด็กสมบูรณ์นะย้ำหน่อยย้ำหน่อย นะ แล้วก็มี ซีอิ๊วดำตราเด็กสมบูรณ์ย้ำนะครับตราเด็กสมบูรณ์นะ แล้วเดี๋ยวเราจะสับ ซอยนะขิง แล้วก็ซอย อ่าพริกนะครับแล้วก็จะเริ่มปรุงน้ำจิ้มครับ เมื่อกี้ลืมไปอันหนึ่งคือน้ำน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะตราภูเขาทอง นะครับ อตอนนี้เราก็จะเริ่ม ด้วยการซอยขิงนะครับ
นะไม่ได้
นี่เราก็สับมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากขิงซอยเสร็จนะครับเราก็จะเริ่ม ซอยพริกขี้หนู เด็ดก้านออกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มซอย เราจะเริ่มซอยเดี๋ยวเราก็เอาไปรวมกับขิงเดี๋ยวเราใส่เครื่องปั่นครั้งเดียว อันนี้ก็คราวนี้ก็หั่นพริกแดงพริกแดงนี่จะหั่นแบบ ห่างๆหน่อยไม่ไม่ซอยเละนะครับ อ่าเราก็ซอย พริกแดงนี่เราจะหั่นห่างๆนิดหนึ่ง ตอนนี้เราก็ได้พริกกับขิงแล้วเดี๋ยวเราหั่น กระเทียมดองนะครับ คราวนี้เราก็หั่นกระเทียมดอง ไม่ต้องซอยเละนะ
นี่ได้ไหม
ก้านเราไม่ต้องเอาก็ได้เราปอกเปลือกกระเทียมออกด้วยนะครับ ระหว่างที่เราทำน้ำจิ้มนะครับเราก็มาดูไก่โอ้น้ำหมดแล้วเดี๋ยวเติมน้ำก่อนตอนนี้เราเติมน้ำลงไปใหม่นะเกิดความผิดพลาดลืมดู เดี๋ยวเราไม่มีน้ำเหลือไป ทำข้าวนะครับเราต้องใส่น้ำลงไปเพิ่ม เดี๋ยวเราต้มใหม่นะครับเกิดความผิดพลาดนิดหน่อย แก้ได้วัตถุดิบหลักของเราระหว่างที่เรา เติมน้ำไก่ใหม่แล้วก็กลับมา ดูกระเทียมดองอีกนิดหนึ่ง
อะไรอีก
นี่เราก็ใส่กระเทียมดองรวมลงไปเดี๋ยวเราจะไปใส่เครื่องปั่นนะครับ เราใส่เข้าไปในเครื่องปั่นหมดเลยนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำกระเทียมดองลงไปสักสองช้อน ตักน้ำกระเทียมดองใส่ไปสองช้อนนะครับ สองถึงสามช้อนได้อ่า สามช้อนก็ได้เพราะวัตถุดิบเราเยอะอ่า แล้วก็ใส่
ต้องเทียบ
เต้าเจี้ยว สามถึงสี่ช้อนนะครับ
อืมเปิดไม่ได้
เต้าเจี้ยวก็ใส่ไปทั้งเนื้อทั้งน้ำผสมกัน อ่าต้องให้ให้
หนึ่ง
อ่า ให้เนื้อออกมาหน่อยนะครับ สอง ตอนนี้กำลังพยายามจะให้เนื้อมันออกมาต้องให้เนื้อออกมาเยอะนิดนึง เมื่อกี้ช้อนที่สองมีแต่น้ำ เราก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับเต้าเจี้ยวโอเคใส่น้ำไปนิดหน่อย โอเคพอแล้ว เดี๋ยวจะเค็มไป ตอนนี้ใส่น้ำตาลปี๊บ
พอเห็นแล้ว
น้ำตาลปี๊บอ่าใส่ไปเลยครับสองช้อน ช้อนเมื่อกี้เยอะไปหน่อยนะใส่ครึ่งเดียวพออ่า โอเคไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป อ่า ต่อมาเป็นซีอิ๊วขาว ใส่สักสองช้อนครึ่งช้อนครึ่งพอ สองช้อนเดี๋ยวเค็มเกินไป จริงๆช้อนเดียวก็พอ กลัวเค็ม อ่าพอแล้ว ซีอิ๊วดำนิดหน่อย ซีอิ๊วดำสัก หนึ่งช้อนก็ได้ พอเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป อ่ะและสุดท้ายน้ำส้มสายชู หนึ่งช้อนครับ อ่า โอเค แล้วเดี๋ยวเรานำไปปั่นนะครับ ก็ได้ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ออกมาเรียบร้อยนะครับ โอ้กลิ่นก็สุดยอดมากๆ ตอนนี้ก็ไก่เริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะ เอาน้ำแยกออกนะครับแล้วเอาน้ำไปหุงข้าวปกติเลย แล้วเราก็จะได้ข้าวมัน ตอนนี้ก็เอาน้ำที่เราต้ม ไก่นะใส่หุงข้าวตามปกติเลยครับ ก็ได้ข้าวมันไก่แล้วนะครับหุงเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปกินกัน เราก็ได้ข้าวมันไก่ออกมาแล้วนะครับ เรามาชิมไก่กันนะครับ นี่ ดูน้ำจิ้ม ดูน้ำจิ้มก่อน อื้อหือ ลองดูสิ ว่าเป็นยังไงบ้าง อื้อหือ ให้สองนิ้วอ่ะ อร่อยมาก